รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากกลับมาเจอเพื่อนเก่าอีกครั้ง
อย่างที่บอกแล้วก็มีความสุขครับเพราะว่าบรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมาครับหลังจากที่เราเลิกแข่งไปนาน
แล้วก็พักแข่งไปประมาณ2 ปีเนาะ
ใช่
เราออกไปทำอะไรมาบ้างครับ
สวัสดีครับเฮียปิยพลบุญช่วยนะครับชื่อเล่นชื่อไอครับอายุ 20 ปีครับชื่อในเกม THECRUZ ครับเล่นตำแหน่ง bomber แล้วก็ support ครับเฮีย
บวกกันก็เฮียละหันมายิงกูเนี่ย ดาวอีกดาวอีกดาวอีกเข้าหัวเข้าหัวแล้วเก้าหัว จะดาวอีกหนึ่ง ทุบเดี๋ยวพวก จะดาวอีกหนึ่ง หมด หัวแตกขารถไอ้
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากได้เข้ามาร่วมทีม Buriram United Esports
รู้สึกดีครับแล้วก็มีความสุขเลยครับเพราะว่าได้กลับมารวมกับเพื่อนๆครับแล้วก็ได้มาอยู่สโมสรที่มีความเป็นมืออาชีพครับ
ซึ่งครั้งนี้เราก็แบบเป็นการกลับมาร่วมงานกับเพื่อนเก่าเนาะรู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบหลังจากกลับมาเจอเพื่อนเก่าอีกครั้ง
อย่างที่บอกแล้วก็มีความสุขครับเพราะว่าบรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมาครับหลังจากที่เราเลิกแข่งไปนาน
แล้วก็พักแข่งไปประมาณ2 ปีเนาะ
ใช่
เราออกไปทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อยู่บ้านเล่นเกมนอนเล่นเกมอยู่งั้นแหละครับไม่ได้ทำเลย
และที่เรากลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใครเป็นคนชวนกลับมาแข่งอีกครั้งเหรอครับ
ก็อันนี้ผมเข้าเกมไปนะครับแล้วก็เกตชวนมาแล้วเกตก็พูดว่าก็ยังรอผมอยู่นะเมื่อไหร่จะกลับมาก็คำแค่นี้แหละครับก็มีไฟเลยครับก็น่าจะเป็นเมื่อ5 เดือนที่แล้วครับ
การกลับมาครั้งเนี้ยแบบเรามีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็อยากรู้สึกกดดันนะครับเพราะว่าตอนผมแข่งอยู่ก็ไม่เคยกดดันเลยครับ
แล้วพอเราได้มาลองแบบลองเล่นลองซ้อมกับร่วมกับทีมแล้วเป็นไงบ้างครับ
แพทมันเปลี่ยนไปนะครับปืนก็เปลี่ยนหลายๆอย่างเปลี่ยนก็มันก็เล่นยากครับแรกๆแต่ตอนนี้มันอัปเดตแพทใหม่มาแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันง่ายครับตอนนี้
ดาว อีกตัวหนึงหน่อย เออมันโดดไปแล้วข้างนอก ตายทำเดินซ้ายขึ้นไปเลยกูอะ ขวาดาวหัวแตก
อยากรู้ว่าพอเรากลับมาครั้งเนี้ยสไตล์การเล่นของตัวเราเองอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็ถ้าพูดตามตรงมันก็ต้องเปลี่ยนแหละครับเพราะว่าเราก็ห่างหายไปนานนะครับแต่ก็ต้องพัฒนายิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนเราเล่นสไตล์แบบไหนครับ
เล่นชาร์จแล้วก็เล่นระเบิดครับก็ตอนนี้ที่ต้องปรับตัวก็คือตอนนี้ผมเล่นตำแหน่ง support ครับก็อาจจะวัดเยอะไม่ได้ครับก็อาจจะฝืนๆตัวเองนิดนึงครับ
ไม่ได้บู๊ระห่ำเหมือนเดิม
ใช่ไม่ได้บู๊ระห่ำเหมือนเดิม
ใน line up นี้ก็จะมีน้องป้อนไหมที่แบบที่เราไม่เคยได้เล่นด้วยกันมาก่อนเรารู้สึกยังไงบ้างครับพอได้มาร่วมงานกับน้องแล้ว
ก็ปีศาจอะครับเด็กมีไฟอะครับก็นึกถึงตัวเองเลยอะครับในอดีต
แล้วแบบนิสัยใจคอเรากับน้องเข้ากันได้ไหม
เบียวคู่เลยครับไปได้แน่นอนครับเฮีย
<laughs> มองมาตอนนี้เราแบบว่าพวกเราพร้อมขนาดไหนสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ถัดไป
สำหรับผม
อ่ะให้กี่เปอร์เซ็นต์
มันยังดูไม่ได้อะครับมันก็ถ้าให้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ 99.99% นะครับ
ฮะ <laughs> 99% นี่คือพร้อม
อีก 1% ก็ ไม่บอกครับ
เอ้ย
ความลับ
แล้วไอ้ 0.1% ที่ว่าเนี่ยเรายังต้องปรับจูนอะไรกันอยู่บ้าง
ไม่บอกความลับเราจะเผยความรู้ให้ฝั่งตรงข้ามรู้ไม่ได้
เราวางเป้าหมายของทีมในซีซั่นนี้เป็นไงบ้าง
แชมป์ครับแชมป์ทุกๆรายการจนกว่าเกมจะปิดตัวลง
แล้วเรามีช่องทางการติดตามแบบที่ไหนบ้าง
เฟซบุ๊กก็คูดอีครับ IG ก็ God the Hood ครับ TikTok ก็ The Hood โน1ครับก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆการแข่งขันครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ